หลวงพ่อแดงเป็นพระชื่อดังที่จังหวัดนครนายกนะครับเนื่องจากว่าหลังจากมรณภาพแล้วร่างกายไม่เน่าเปื่อยจนมีคนเรียกว่าหลวงพ่อแดงร่างเป็นหินแต่ว่าที่เป็นปัญหาก็คือการแย่งชิงร่างของหลวงพ่อระหว่างพระที่เป็นลูกชาย2รูปล่าสุดก็ได้พาพวกขโมยร่างออกจากวัดใหม่บำเพ็ญผลเป็นรอบที่3แล้วนะครับขณะที่พระพี่ชายก็ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจนครนายกหวังที่จะได้ร่างกลับคืนก่อนที่จะปรึกษาญาติโยมทำพิธีฌาปนกิจติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์กลุ่มคนร้ายเข้าไปขโมยศพหลวงพ่อแดงร่างเป็นหินภายในวัดใหม่บำเพ็ญผลหรือวัดท่าแหจังหวัดนครนายกโดยนำขึ้นรถกระบะหลบหนีไปถูกเปิดเผยเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา พระครูวินัยธรจารุธรรมโมหรือพระเที่ยงโชติกุลลูกชายหลวงพ่อแดงเป็นผู้ดูแลบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นน้องชายชื่อพระธนาชัยโชติโกอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์และน้องสาวซึ่งเป็นลูกของหลวงพ่อแดงอีกคนรวมทั้งชายสูงวัยผู้ร่วมก่อเหตุ
ทำพนักกิจศพ สมภารวัด พอมาขอเราบอกให้ไม่ได้
การขโมยร่างหลวงพ่อแดงครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วหลังเคยตกเป็นข่าวดังเมื่อปี 2554 ในตอนนั้นผู้ก่อเหตุคือพระธนาชัยเช่นกันแต่ตำรวจสามารถนำร่างกลับมาไว้อย่างวัดได้ และเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2558 ศาลจังหวัดนครนายกมีคำสั่งยกฟ้องกรณีพระธนาชัยโชติโกได้ขออำนาจศาลเป็นผู้จัดการมรดกเนื่องจากศาลเห็นว่าบุตรไม่มีสิทธิ์ครอบครองร่างหลวงพ่อแดงได้ และเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมาพระธนาชัยได้ขอร่างหลวงพ่อแดงอีกครั้งแต่พระครูวินัยธรปฏิเสธเนื่องจากร่างเป็นของวัดหากยกให้จะมีความผิดตามกฎหมายล่าสุดตำรวจได้ขออนุมัติหมายจับจากศาลแล้วพร้อมเตรียมประสานตำรวจจังหวัดเพชรบูรณ์ติดตามร่างหลวงพ่อแดงกลับคืนมา เมื่อได้ร่างหลวงพ่อแดงกลับคืนมาแล้วจะมีการพูดคุยกับชาวบ้านและคณะกรรมการวัดหากเห็นว่าจะฌาปนกิจศพหลวงพ่อแดงก็ไม่ขัดข้อง
คือเป็นของอยู่ในวัดหลวงพ่อก็ต้องทำตามหน้าที่ นะ แต่กลัวทางวัดเสียหายเฮ้ยอย่างสมภารก็จะต้องเสียหายด้วย เพราะเป็นผู้ปกครองเป็นพ่อแม่พ่อวัดถ้าว่างั้นเถอะ ถ้าไปดำเนินการ ก็หาปล่อยปละละเลย หลวงพ่อ ก็ต้องไปแจ้งเป็นตามธรรมเนียม
วันนี้มาขอทางนี้
ขณะที่นายสำรวจเทียนงามไวยาวัจกรวัดท่าแหกล่าวว่าพระธนาชัยได้สร้างสถานที่แห่งหนึ่งคาดว่าจะเป็นสำนักสงฆ์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์จากเงินบริจาคของชาวบ้านหลายล้านบาทโดยอ้างว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วจะนำร่างหลวงพ่อแดงไปไว้จึงน่าจะเป็นสาเหตุของการขโมยร่างหลวงพ่อแดงในครั้งนี้
ตามที่เราได้ยินข่าวนอกมาและคนนี้ก็ไปเห็นไปดูมา เขานำมาไปเนี่ยเขาไปสร้างสถานที่ในที่ของเขาเอง ปลูกเป็นเรียกว่าสำนักสงฆ์หรืออะไรอันนี้เราไม่เข้าใจเขาก็ไปไว้ในที่เขาเองอ่ะ แล้วก็ไปได้เงินบริจาคจากชาวบ้านมาสร้าง เป็นราคาหลายๆล้านนะไม่ใช่ว่านิดหน่อยนะ นี่ชาวบ้านที่เขาเอาเงินมานำมาให้เนี่ย ก็สร้างนู่นสร้างนี่ก็มาอ้างว่าจะเอาหลวงพ่อเนี่ย ไปเขาเห็นจะไปโชว์ก็เห็น
หลวงพ่อแดงอภิโชโตมีชื่อเดิมว่านายแดงโชติกุล เกิดเมื่อวันที่ 3 มีนาคม ปี 2450 ที่บ้านท่าแหตำบลดงละครอำเภอเมืองนครนายก เข้าอุปสมบทเมื่อปี 2500 ขณะจำพรรษาที่วัดท่าแหได้รับการขนานนามจากศิษย์ว่าหลวงพ่อแดงตาทิพย์เนื่องจากทำการรักษาโรคด้วยสมุนไพรและการทำนายทายทัก ก่อนจะมรณภาพลงเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม ปี 2536 รวมอายุ 86 ปี 36 พรรษา จึงทำการเก็บรักษาร่างไว้ โดยที่ไม่เน่าไม่เปื่อย เป็นที่เคารพกราบไหว้บูชาของชาวบ้าน ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน